มุงกี้แฟมิลี่สวัสดีตอนสายๆค่ะทุกคน จะพามาชมโฉมน้อง silver beet นะคะ อันนี้ปลูกประมาณสองเดือนกว่าๆเนาะ
Okay.
ปลูกแต่ยังไม่มีเวลาเก็บไปกินนะคะ <laughs> เพราะเมล็ดก็ตะพึดตะพือนะ เป็นผักที่เราไม่เคยปลูก เป็นผักเมืองหนาวนะ เมล็ดนี้ก็ฝากคุณพ่อบ้านซื้อมาเหมือนกัน ก็เลยลองปลูกไปเกือบสามร้อยเมล็ดนะคะ <laughs> ขนาดยังไม่เคยปลูกนะ แล้วก็ไม่มีเวลาย้ายกล้าเนาะ ก็เลยนี่แหละ อันนี้คือผู้เหลือรอดนะคะ ย้ายกล้าลงมาใส่นี่ แปลงปูนซีเมนต์ของเรานี่ เอาอิฐบล็อกก่อขึ้นมาก้อนหนึ่ง แล้วกันดินไหลโอเนี่ยขวดเครื่องดื่มมาทำกันไว้อีกชั้นหนึ่งนะ
Okay.
ก็วัดใจกันนะว่าศัตรูพืชนี่จะมารบกวนไหม ศัตรูพืชของเรานี่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นไก่เป็นหมาเป็นแมวที่บ้านเนี่ยแหละนะคะ ไก่เพื่อนบ้านก็ไม่เข้ามาใกล้นะ สงสัยเขาจะไม่เคยกินนะคะ เพราะเป็นผักเมืองนอกเนาะ <laughs> ก็เลยเหลือรอดนะคะ silver beet เนี่ยบางคนอาจจะไม่คุ้นเนาะ อีกชื่อหนึ่งที่เรารู้จักกันดีก็คือ Swiss chard หรือ Swiss chard นั่นเองนะคะ เป็นตระกูลเดียวกับบีทรูทนะ
Okay.
หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าผักกาดฝรั่งนั่นเองเนาะ
Okay.
เป็นอีกหนึ่งในซุปตาผักคุณค่าอาหารสูงนะคะ ดูใบเขาผู้ชม ใบเล็กกว่าปลูกที่ออสเตรเลียหน่อยหนึ่ง เห็นแม่บ้านที่ออสเตรเลียเขาปลูก เพราะว่าเขาเป็นผักเมืองหนาวเนาะชอบอากาศเย็นๆชื้นดินนี่ก็ต้องมีความชุ่มชื้นนะคะ รดน้ำเช้าเย็น แต่ก็สามารถที่จะปลูกแดดรำไรนี่ได้นะ แต่ถ้าเป็นแดดจัดๆนี่เราก็กลัวใบเขาจะแห้งจะไหม้เกินไปเนาะเขาเข้ามาอยู่ต่างถิ่นเนาะ เราก็ให้เขาอยู่แบบสบายหน่อย ก็เป็นเนี่ยร่มรำไรใต้ต้นลีลาวดีนี่นะ
Okay.
แล้วก็รดน้ำผสมปุ๋ยน้ำชีวภาพแล้ว
สรุปไป
silver beet นี่ก็อีกชื่อหนึ่งก็คือ Swiss chard ก้านขาวนะคะ
Okay.
แล้วก็จะมี mix Swiss chard ก็คือเป็นก้านเป็น colorful สีสีนะ อันนี้ต้นหนึ่งเป็นสีส้มมาถ้าก็โตแล้วก็จะค่อนข้างสวย
ยายนิดเนี่ยมาวุ่นวายเนี่ย ให้กินแล้วก็ไม่แล้ว
เป็นผักซุปตาคุณค่าอาหารสูงนะ ก็นี่แหละหลักๆก็จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ จากคลอโรฟิลสีเขียวๆก็นี่แหละ แล้วก็มีวิตามินซี วิตามินเอที่ค่อนข้างสูงนะคะ บำรุงผิวพรรณ บำรุงสายตา มีไฟบงไฟเบอร์ช่วยระบาย ประโยชน์ทั่วไปก็เหมือนเหมือนกับ Swiss chard หรือ Swiss chard บ้านเรานะคะ หรือ Swiss chard แล้วก็เป็นตระกูลเดียวกับบีทรูทนะคะ แต่บีทรูทเนี่ยเราจะกินหัวใต้ดินเนาะ แต่อันเนี้ยเราจะกินตั้งแต่เนี่ยก้านขึ้นมาถึงใบเนี่ยนะคะ เดี๋ยวจะเก็บไปห่อเมี่ยงนะคะ เมี่ยงปลาทู ก็ใบเนี่ยจะรสชาติจืดๆเหมือน Swiss chard นั่นแหละ แต่ว่าในส่วนของก้านเนี่ยเขาบอกว่าจะรสชาติคล้ายๆบีทรูทหรือบีทรูทนะคะเนาะแต่ที่แน่ไม่ขมไม่เฝื่อนนะคุณผู้ชมก็น่าจะกินง่ายอยู่ เป็นผักกาดฝรั่งนั่นแหละนะคะเมนูแนะนำนะ กินสดก็จะเป็นเมนูปั่นนะสมูทตี้ผักปั่นเพื่อสุขภาพนะตอนเช้าๆนั่นก็ช่วยดีท็อกซ์ได้ดีนะคะ วิตามินแร่ธาตุตะพืชตะพือนะ แล้วก็ช่วยระบงระบายได้ดีนะคะ หรือว่าจะไปกินเป็นสลัดก็นิยมนะคะ กินสดๆเป็นสลัด ไปห่อเมี่ยงบ้านเราก็แกล้มป่นก้อยลาบน้ำตกได้เลยนะคะ หรือว่าจะไปผัดก็ได้นะ
Okay.
ผัดใช้ไฟปานกลางค่อนข้างแรงแล้วก็ผัดเร็วๆนะคะ วิตามินซีจะสูญสลายไปกับความร้อน ผัดน้ำมันหอยผัดผักธรรมดาเนี่ยค่ะ หรือว่าจะไปใส่มาม่งมาม่า
ก็คือกินได้หลากหลายนั่นแหละชอบกินสดก็กินสดนะ ใครที่ชอบไปปรุงก่อนก็ตามแต่สะดวก แต่ว่าต้องระวังนิดนึง อย่าใช้ความร้อนนานเนาะ เดี๋ยวของดีนะ วิตามินซีจะสูญสลาย
Okay.
อ่าโอเค ก็เดี๋ยวท้ายคลิปนี้จะรีวิวประโยชน์เต็มๆของ Silver Beet หรือว่า Swiss Chard ก้านขาวนี่นะคะ อันนี้คือลงดินนะเขาก็โตได้เรื่อยๆเลยสองเดือน
Okay.
ก็ตัดไปกินได้แล้วการปลูกผักแต่ละชนิดเนี่ยโดยเฉพาะผักเมืองนอกผักนำเข้าที่เราหาเมล็ดพันธุ์ยากๆเนี่ยเราก็จะเก็บต้นไว้ทำพันธุ์ด้วยนะคะ ก็คือนี่แหละเราก็ตัดกินไปนะแล้วปลูกครั้งหนึ่งเนี่ยเก็บกินได้นานนะมีคมๆมาตัดก้านใบนี่นะคะ
Okay.
ข้างนอกนี่นะออกไปกินเหลือข้างในไว้นะคะ เหลือไอ้ใบข้างในไว้เนี่ยให้เขาปรุงอาหารสังเคราะห์แสงเนี่ยสักสามสี่ใบนะเขาก็จะแตกใบใหม่ออกมาเรื่อยๆคือปลูกครั้งเดียวก็เก็บกินได้นาน ทีนี้ถ้าเราจะเก็บไว้ทำพันธุ์ก็หลายเดือนขึ้นไปนะคะเขาก็จะเริ่มแก่นะ เริ่มแก่เริ่มโรยทีนี้เขาก็จะมีมีเมล็ดนะคะเราสามารถที่จะเก็บเมล็ดไว้ทำพันธุ์ได้นะซึ่งผักที่เราปลูกแต่ละชนิดเราก็จะพยายามเก็บเมล็ดไว้ทำพันธุ์เองที่แน่ๆก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์อินทรีย์นะที่ไม่มีเคมีเจือปนนะคะเพราะว่าของเราเนี่ยปลอดเคมีร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะคะคราวหน้าเราก็ไม่ต้องซื้อนะแล้วคุณผู้ชายกลับบ้านออสเตรเลียคราวหน้าก็ไม่ต้องสั่งซื้อ
Okay.
silver beet แล้วก็ไปสั่งอย่างอื่นแทนนะ <laughs> ชอบสั่งซื้อผักนะสามีไปเมืองนอกเนี่ยบางคนก็จะฝากซื้อของแบรนด์เนมเครื่องสำอางนั่นนี่โน่นเนาะเราก็จะฝากซื้อเมล็ดผักเพราะว่าฝากแล้วไม่ได้เสียตังค์นะ <laughs> เขาก็ซื้อให้อ่าโอเค อันนี้ก็เป็น silver beet ที่ปลูกลงดินนะคะถ้าปลูกลงกระถางก็แนะนำว่าเป็นกระถางสิบสองนิ้วต่อต้นนะคะต้นเขาก็จะใหญ่โตได้เต็มที่นะคะโอเคจะยาวยืดเยื้อไปกว่านี้นะคะก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันสำหรับ
Okay.
silver beet นะคะหนึ่งในผักซุปตาคุณค่าอาหารสูง คุณค่าที่คุณคู่ควรนะคะ
Okay.
เมล็ดยังเหลืออยู่นะคะเดี๋ยวจะเพาะกล้าก่อนแล้วแล้วค่อยแบ่งปันสำหรับสมาชิกที่สนใจจะไปปลูกเลี้ยงนะไว้กินเองบ้างเป็นผักอินทรีย์ดีต่อใจได้ประโยชน์และปลอดภัยต่อสุขภาพนะคะวันนี้ลาแล้วนะคะขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ขอให้มีวันที่ดีกันทุกคน
Okay.
บ๊ายบาย สวิชาร์ด สวิชาร์ด หรือผักกาดฝรั่ง เป็นผักใบเขียวในตระกูลเดียวกับบีทรูท มีถิ่นกำเนิดในแถบเมดิเตอร์เรเนียนและยุโรป ในประเทศไทยปลูกมากทางภาคเหนือ หรือภาคอื่นๆก็มีปลูกกันมากขึ้น สวิชาร์ดไม่มีหัว ใช้รับประทานใบและก้าน ไม่ขม รสชาติจืดๆ มีหลายสายพันธุ์ ใบหยิกเป็นคลื่นสีเขียวเข้ม ก้านใบมีขนาดใหญ่และแบน มีหลากหลายสีสัน เช่น สีแดง ชมพู ส้ม ขาว และเหลือง เป็นต้น นิยมบริโภคในส่วนของใบและก้าน ต้นอ่อนนิยมรับประทานสดหรือใช้ตกแต่งเพิ่มสีสันของจานสลัด หากเป็นต้นที่มีขนาดใหญ่ มักนำมาลอกเยื่อก้านใบออก หั่นเป็นชิ้นๆ แล้วจึงนำไปต้ม ตุ๋น ผัด ชุบแป้งทอด หรือรับประทานสดๆ เป็นน้ำปั่นหรือสมูทตี้เพื่อสุขภาพ หรือเป็นสลัดก็สุดแล้วแต่ชอบ สวิชาร์ดเป็นผักเมืองหนาวที่มีคุณค่าทางอาหารสูง ประกอบด้วยโพลีฟีนอล แอนตี้ออกซิแดนต์มากกว่า สิบสาม ชนิด จึงมีสรรพคุณสำคัญช่วยต้านความชราและป้องกันมะเร็ง มีโปรตีนและใยอาหารสูง จึงช่วยระบายและบรรเทาอาการท้องผูกได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีวิตามิน เอ ช่วยบำรุงสายตา วิตามิน ซี ช่วยบำรุงผิวพรรณและเสริมภูมิต้านทาน รวมไปถึงวิตามิน อี เค โพแทสเซียม และแมกนีเซียม สวิชชาร์ดจึงถือว่าเป็นผักเพื่อสุขภาพ คุณค่าที่คุณคู่ควรสำหรับคนรักสุขภาพ ถ้ามีโอกาสก็อย่าลืมหามาลองรับประทานกันดูนะคะ
Okay.